ว่าว่าเป็นว่านั่นปริมาณนั่นแหละของเราเน้นคุณภาพอืม
ครับ ของเราเน้นว่าชุดไทยโดยตรง
ครับผม
ครับ
ก็คือจะน้อยกว่าเพราะจริงๆเขาคือเหมือนกับหลากหลายมากกว่าเขาเขามีทั้งแบบว่าสมัยใหม่ทั้งอะไรหลายๆอย่างรวมกันอ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วคราวนี้
ใช่หลากหลายมากกว่า ใช่ครับ
พาหุรัต ดอท คอม เนี่ยครับ
ครับ
คุณนวนพเนี่ย
ครับ
หลังจากสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ย
ครับ
คิดว่ามองเป้าในอนาคตไว้ว่ายังไงบ้างฮะ ยอดขายต่างๆนานา
ยอดขายนี่ก็เอ่อ ค่อนข้างพอใจมากนะครับเพราะว่าเติบโตขึ้นทุกปี
อืม อืม
เปรียบเทียบอย่างคนที่เข้าชมเว็บไซต์ตอนนี้เนี่ย เฉลี่ยอยู่วันหนึ่งประมาณเก้าร้อยคนแบบไม่นับซ้ำนะฮะ
ต่อวันนะครับ
ต่อวันครับ
เก้าร้อยคนนะฮะ
ครับ
โอ้โห
สำหรับ สำหรับเว็บไซต์ที่เป็นร้านเดี่ยวๆที่ไม่ได้ไปขึ้นอยู่ในมอเนี่ยก็ถือว่าเยอะ
เยอะมากเลยเนี่ย ใช่ใช่ใช่สำหรับเว็บไซต์ร้านเดียวนี้เยอะมากเลย
ครับแล้วก็ส่วนใหญ่ที่ผมแท็กเนี่ยก็คือลูกค้าจะเวียนกลับมาประจำ
อืม
ลูกค้าที่ซื้อจากที่ซื้อของเราไปก็จะสั่งซ้ำกันอยู่เรื่อยๆก็
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมจะไม่ได้เจอหน้าลูกค้าหรอก
จะอยู่ในเว็บไซต์อย่างเดียวคือจะคุยกันทางเมลจะคุยกันทาง
ใช่ครับ ครับก็สั่งมาจากทุกทวีปอะครับ
TikTok กันทาง e-commerce อย่างเดียวครับผม
ครับ
ขอกลับมานิดนึงครับ
ครับ
เดิมชื่อร้านเนี่ย
ครับ
ร้านชื่ออะไรฮะ
ร้านคุณแม่ที่ถนนพาหุรัตน์นี่ชื่อพินิจพัฒนา
อ่าพิพินิจพัฒนา
แต่ว่า ใช่ครับแต่จากการที่
ครับผม
ผมก็เหมือน ขอคุณแม่ใช้ออฟฟิศคุณแม่เป็นเหมือนฐานที่มั่นเริ่มแรก
อืม
พอหลังจากนั้นเนี่ยพอ
ประหยัดคอสที่สุดแล้วฮะ
พอ transaction มันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็เริ่มอาจจะ
ครับ
ต้องใช้ที่มากขึ้น
อืม
ก็เลยว่าอ่ะ
นี่เราโตแล้ว
ต้องย้ายละ
ครับ
แล้วก็คุณแม่มีตึกอยู่ตรงพระรามเก้าตัดใหม่ ซึ่งทำเลสะดวกมากเพราะว่าติดถนนใหญ่แล้วก็ลงทางด่วนศรีรัชถึงหน้าร้านเลย
อืม ครับ
จอดรถได้หน้าร้านด้วย
มีทะมีที่จอดรถอีกต่างหาก
ใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้สบาย
ก็เลยย้ายไปตรงนั้นแล้วก็ประกอบกับลูกค้าเราเนี่ยอยู่โซนอโศกสุขุมวิทซะเยอะ
ครับอ๋ออ่า
พอไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาก็ง่ายมากเขาไม่ต้องผ่านเมืองเข้ามา
ไม่ต้องใช่ไม่ต้องข้ามไปนู่นเลย
ใช่ครับ
อืมก็คือสรุปแล้วร้านคุณแม่ก็ยังอยู่
แล้วคุณแม่ยังอยู่ครับ
ก็คือชื่อเดิม
ใช่ครับ
แต่ของเราเนี่ยแตกลายมาเป็น พาหุรัต ดอท คอม
ใช่ชื่อร้านเนี่ยที่เรา ใช้ชื่อ พาหุรัต ดอท คอม เลยเพราะว่า จริงๆก็คือเราเกิดจากเว็บไซต์
อืม
สองผมไม่อยากให้เกิดการสับสนว่า ตกลงร้านเดียวกันหรือเปล่า
แล้วสรุปร้านเดียวกันป่ะครับ
อ๋อไม่ใช่ครับว่าว่าร้านเดียวกันกับเว็บหรือเปล่าเพราะบางท่านบางท่านจะใช้ชื่อชื่อเว็บชื่อหนึ่งชื่อร้านชื่อหนึ่ง
อ๋อ ครับผม
ฮะบางทีลูกค้าก็ก็จะไม่เข้าใจแล้วผมก็ว่า
อ๋อ
ผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าร้านไหนใช้ชื่อ ดอท คอม เป็นชื่อร้าน
ครับ อืมใช่จริงๆครับเพราะผมมานั่งดู
ใช่
พาหุรัต ดอท คอม อืมผมก็นึกถึงเว็บไซต์เป็นเป็นอย่างแรกเลยนะก็
ใช่
มิกนี่ทีมงานเขาเรียกผมแล้ว เขาบอกว่าขอพักสักนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อในเบรกที่สองนะช่วงที่สองของรายการนะครับ
ได้ครับได้ครับ ครับ
วันนี้อยู่กับคุณนวนพวงศ์เสงี่ยมนะครับ เจ้าของพาหุรัตน์ ดอท คอม เช่นเดิมครับผม ต่อเลยครับคุณนวนพครับ
ครับ
เมื่อกี้เราพูดถึงพาหุรัตน์
ได้ครับ
ดอท คอม นะครับ มีฐานบัญชาการใหม่ อ่าถนนพระรามเก้า
ครับ
มีที่จอดรถ
ครับ
สุดยอด
ครับผม ครับ
ขายอะไรมั่งครับ
ก็เป็นตอนนี้ก็เป็นระวังว่าเราคือ specialist ทางด้านชุดไทยละ
Specialist ทางด้านชุดไทย
นะฮะเฉพาะชุดไทยอย่างเดียวละ
ครับผม อย่างเดียวเลย
ครับ
ของชำร่วยเลย มีไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย ของชำร่วยทุกอย่างไม่มีเลย เน้นชุดไทยอย่างเดียว
ใช่ครับ ครับ
ทำไมต้องชุดไทยอะครับ
เอ่อก็คือว่าจริงๆผมก็มาจากถนนพาหุรัดซึ่งมันเป็นถนนที่ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีชุดไทยมากที่สุดในโลก
อืม อ่า ถูก ถูกครับ หมายถึงที่ความหมายผมต้องขอประทานโทษเลยพอดีผมอาจจะพูดไม่
ใช่ ครับผม
ไม่ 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 ไม่ชัดนิดนึงก็คือ
ครับ
ผมอาจจะหมายถึงว่าทำไมต้องเป็นชุดไทยอย่างเดียว จากเดิมนี่มี
อ๋อครับผม
มีหลายอย่างใช่ไหมฮะ
ครับ
มีทั้งของชำร่วย มีทั้งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ด้วยเอ่ออย่างที่เรียนไปแล้วในเบรกแรกนะฮะก็คือเรื่องการจัดส่งน้ำหนักของสินค้าอื่นที่เรามีฐานอยู่ก็คือการแต่งงานกับของชำร่วย
ครับ อืมโอเค เก็ตละ
มันไม่เหมาะเอามากๆสำหรับการขนส่งเรื่องการแตกหักเรื่องน้ำหนัก
ครับ อืม
เรื่องคอสค่าส่งโดยรวมแล้วอะไรเงี้ย
ก็คือเน้นเป็น specialist ทางชุดไทยอย่างเดียว
ใช่แล้วผมต้องการให้ลูกค้าจดจำได้อย่างรวดเร็ว
อืม ครับผม
คือถ้ามีหลายอย่างเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าผมบอกว่าผมทำสามอย่างลูกค้าจะจำไม่ได้เลยสักอย่างว่าผมทำอะไร
อืม ใช่
แต่ถ้าผมบอกว่าผมคือชุดไทย
อืม เขาจะนึกถึงก่อนเลยพาหุรัตน์
ใช่
ดอท คอม แน่นอน
ใช่ครับ
แล้วก็ใครเป็นคนออกแบบ
ก็จะมีชุดที่เป็นแบบเดิมที่มีอยู่ในร้านของคุณแม่
ทางร้านมีอยู่ร้าน อ่ะครับผม
แล้วก็อย่างถ้าเป็นชุดมาตรฐานแบบที่สมเด็จพระนางเจ้าออกแบบมันก็จะมีแบบมาตรฐานที่
อันนั้นก็มีอยู่แล้ว
ฮะสมเด็จพระนางเจ้าทรงออกแบบไว้
ครับผม ครับ
แล้วก็ประยุกต์ส่วนใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของภรรยาผม
อ๋อ
ซึ่งว่าทางด้านออกแบบทางเทสของผู้หญิงเนี่ยเขาจะดีกว่า
เออ ใช่ เขา เขาเขาจะใส่เยอะ
ก็เลยก็เลย
เขาจะเห็นอะไรความสวยงามต่าง
ใช่ครับเขาจะทราบว่าอ่าผู้เทรนด์ปีนี้ผู้หญิงอยากได้แนวไหน
ๆ อืมโอ้นี่แต่งงานแล้วเหรอเนี่ย
ครับ <laughs> ครับ
<laughs> อ๋อ นะ สมัยนี้แต่งงานกันเร็วนะเนี่ย
ครับก็เหมือนว่าผมขาดตรงไหน
ครับ
พอดีเขามาเติมตรงนั้นแล้วก็เลย
มาช่วยเติมตรงนั้น อ
ก็เลืยอ่ะหน้าที่ออกแบบดีไซน์เป็นของเขา
ม ครับ งั้นเดี๋ยวเราเข้ามาดูเรื่องสินค้าหรือชุดไทยที่นำมาเลย
ได้ครับ ครับผม
ผมขอพูดถึงเนี่ยชุดไทยชุดนี้ก่อนเลย
ครับ
ผมชอบมากเลย สวยมากเลย
<laughs> ครับ
อันนี้นี่เป็นชุดที่ชื่ออะไร มีชื่อไหมฮะเรียกว่าอะไรไง
ครับจริงๆเราเรียกเราเรียกกันในร้านว่าชุดประยุกต์
ชุดชุดประยุกต์
จริง ครับจริงๆมันเป็นชุดที่ประยุกต์มาจากชุดไทยจักรพรรดิ
อ๋อ
ที่ชื่อชื่อชุดไทยจักรพรรดินะก็คือเป็นสบายผืนใหญ่
อ่าฮะ
ใส่กับกระโปรงหน้านาง
ครับ
แต่ว่าสำหรับยุคนี้เนี่ยเราทำให้มัน ทันสมัยมากขึ้นใกล้เคียงกับชุดราตรีมากขึ้นแต่ก็ยังมี
อืม อ๋อ
ลักษณะของการเป็นชุดไทยอยู่
อันนี้ใครออกแบบครับ
อันนี้ภรรยาครับ
อืมเนี่ยเนี่ยผมแกล้งถามผมก็รู้อยู่แล้วต้องเป็นภรรยาคุณออกแบบ
ครับ <laughs> ครับ
นะฮะแล้ว สมมติสนนราคา
อย่างตัวนี้เนี่ยผมเป็นที่ร้านผมเนี่ยจะมีจำหน่ายอย่างเดียวจะไม่มีให้เช่า
ประมาณ อืมครับผม
อย่างชุดนี้เนี่ย ราคา หมื่นสองพัน บาท
หนึ่งหมื่นสองพันบาท
สำหรับซื้อไปเลยนะฮะ
ซื้อไปเลยนะฮะ
ก็อย่างชุด ผู้หญิงในร้านเนี่ยสำหรับชุดผู้ใหญ่เนี่ย
ครับ
เริ่มต้นหนึ่งชุดเนี่ยราคาขายตั้งแต่สามร้อยหกสิบ บาทขึ้นไป
อ๋อเหรอครับ
ครับอย่างชุดเซิ้งที่เป็นเสื้อแขนกระบอกสีสีกระโปรงสิ้นสั้น
สามร้อยหกสิบนี่คือมีทั้งเสื้อทั้งกระโปรง
เสื้อกระโปรง ใช่ครับหนึ่งชุด
อ๋อครบชุดหนึ่งชุด
ใช่ครับ
นั่นคือสามร้อยหกสิบบาท
ฮะ
ก็ไม่แพงนะ
ก็คือราคาเนี่ยผมขายเท่ากับราคาที่เดิมเดิมขายอยู่ในถนนพหลรัตน์เลย
อยู่ในเว็บเหรอฮะ อ๋อราราคาเดียวกับที่ขายอยู่ที่พาหุรัตน์
ใช่เพราะว่าผมคอนเซปต์มันคือว่าแทนที่ลูกค้าจะต้องไปเดิน
ตรงโน้น
ในถนนพหลรัตน์
อ่าครับผม
คุณช้อปปิ้งได้ในราคาเดียวกันในเว็บไซต์
อืมอื
ครับ
มมาแล้วมาแล้วเริ่ม strategy ทางธุรกิจเริ่มมาแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วชุดเยอะครับผม
ก็อย่างอย่างตัวนี้ครับก็ ผมไปเห็นผ้า
ครับ
ที่มันเป็นลูกไม้นำเข้าซึ่งผมว่าสีมันสวยดีผมชอบอะแต่ผมก็ยังนึกไม่ออกหรอกว่ามันทำชุดอะไรแล้วจะสวย
อืม
ผมก็ซื้อเก็บไว้แล้วก็บอกอะ ให้ภรรยาช่วยดูว่าเอ๊ะจะทำชุดอะไรดีเขาก็ไป
ครับ
นึกลองสเก็ตมาจนทำออกมาเป็นชุดแล้วก็ สวยชอบแล้ว แต่ผมจะกลับไปซื้อผ้าอีกก็ไม่มีอีกแล้ว
ผ้าหมด
ก็คือ
นี่เป็นผ้าอะไรหรือครับถึง
เอ่อ <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นลูกไม้จากฝรั่งเศสครับที่นำเข้าเข้ามา
<laughs> อ๋อนำเข้ามา
เวลาเขาเข้ามาเนี่ยเขาจะมาแค่พับเล็กๆถ้าเกิดคุณซื้อตอนนั้นไม่ทันก็ไม่มีแล้ว
ครับ อื
ส่วนใหญ่จะมาคราวหน้ามาก็เป็นลายอื่นละสีอื่นละ
ม อืมไม่ตั้งชื่อไว้เหรอครับว่าชื่ออะไร ผมผมเห็นแล้วผมชอบมากเลยอะผมผมเห็นปุ๊บผมก็นึกภาพ
<laughs> ยังยังไม่ได้ตั้งเลยครับ ครับ
ใครที่ผมอยากให้ใส่อย่างเงี้ยใช่ไหม
<laughs>
ต้องสวยแน่เลยอ่ะ
อืมขอบคุณมากครับ
งามอ่ะต้องงามมากๆอ่ะต้องใช้คำว่างามเลยโอ้โหทุกอย่างรายละเอียดอะไรต่างๆโอ้โหอ่ะแล้วชุดนี้นี่ถือว่าเป็นชุดเอกในร้านเลยป่ะครับ
ครับ ครับ เป็นชุดล่าสุดอะครับ
อ๋อเป็นชุดล่าสุด
ครับแล้วก็เป็น ผมค่อนข้างอยากให้ วัยรุ่นที่ตอนนี้ค่อนข้างชอบสีพาสเทล
อืม
บางคนมองชุดไทยเป็นชุดที่จะต้องเป็นสีทึมๆ
ครับ
สีของผู้ใหญ่
อืม
เราก็ว่าอ่ะเราสามารถสร้างสรรค์ชุดที่มันเป็นชุดสีหวานๆอย่างที่วัยรุ่นอยากจะใส่ได้
อ๋อหวานแบบไหนฮะมีพอจะมีตัวอย่างมาไหมฮะ
เอ่อวันนี้ชุดอื่นเนี่ยเอ่อไม่ได้เตรียมมาครับเพียงแต่ว่าอะอย่างถ้าเป็นชุดปกติที่เขาทำเนี่ย
อ๋อ
เอ่อสีบนลูกไม้เนี่ย
ครับ
จะมีสีเดียว
อืม
การเล่นสลับสีอย่างนี้ก็ น้อยมากผมก็ยังไม่ค่อยเคยเห็นเท่าไหร่
แต่ไปดูได้ใน พาหุรัต ดอท คอมอ่า
ใช่ครับ
ถ้าผู้ชมไปดูได้นะครับใน พาหุรัต ดอท คอม นะครับผม
ก็อย่างในเว็บไซต์เนี่ยสมมุติถ้าเกิดลูกค้าเข้าไปเนี่ยก็จะมี item อยู่ประมาณสองร้อยกว่า item ตอนนี้
ให้เลือกดู
ครับก็จะมีแบ่งเป็นหมวดทั้ง ชุดไทยใส่ร่วมงาน
ครับผม
ชุดงานพิธีมงคลสมรสทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็ญาติแขกผู้ใหญ่แล้วก็ชุดยูนิฟอร์มสไตล์ไทยสำหรับร้านอาหารไทยต่างประเทศ
อืม อ๋อ ร้านอาหารไทยต่างประเทศก็สั่งมาด้วยครับโรงแรม
โรงแรม ครับ ร้านสปาไทย
อืม
ที่เขาต้องการโชว์เน้นกับนักท่องเที่ยวว่าเออ โชว์ความเป็นไทย เราก็จะมีชุดสไตล์นั้นให้
แล้วชุดแบบไหนซึ่งเป็นชุดที่เรียกว่าทำรายได้ให้กับ พาหุรัตดอท
ครับ
คอม มากที่สุด
ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นชุดใส่ร่วมงาน
อ๋อ ใส่ออกงานทั่วไป
ใช่ครับ
ครับผม
ก็คืออย่าง feedback ที่เราได้จากลูกค้าตอนนี้ก็คือว่า กระแส วัฒนธรรมชาตินิยม
ครับ
เรากลับมาแล้ว
อืม
ตอนนี้คนเริ่มไม่เคอะเขินในการใส่ชุดไทยไปงานแล้ว
ใช่ใช่ใช่ออกจะสวยออกจะงามออกครับ
ใช่ครับแล้วก็
แต่แต่ก็ต้องเลือกสถานที่ซื้อด้วยนะ
<laughs> ใช่ครับเราก็เลยว่าเราพยายาม คิดพยายามออกแบบชุดสำหรับใส่ร่วมงานที่มันดูทันสมัยมากขึ้น
อืม
แล้วก็ดูไม่ใช่ว่าเป็นชุดที่ถูก
อืม
ใส่แล้วก็ต้องสบายด้วย
อ่ะถูกต้องครับ อันนั้นสำคัญมากธรรมดาใส่แล้ว
ใช่ครับ
โอ้โห คันโอ้
ใช่ครับก็อย่างชุดเด็กเนี่ยจากเดิมที่เราเคยเห็นแบบ ลูกไม้ที่ใส่แล้วน้องๆจะแดงคันกันหมดแล้วก็พยายาม
ทั้งคันแล้วก็ร้อนด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วก็พยายามเลือกหาลูกไม้ที่อ่ะจะใส่ได้สบายมากยิ่งขึ้น
อืม
โอเคเราคือโจทย์ของเราคือว่าลูกค้าต้องใส่สบายแต่ว่า
อืม
ก่อนหน้านี้ตลาดอาจจะไปในทิศทางแนวโน้มว่าทำยังไงให้ชุดมันราคาถูกที่สุด
ครับ
ซึ่งมันก็เลยทำให้ชุดมันออกมาไม่ค่อยสบาย
อืม เมื่อกี้ฟังคำว่าให้น้องๆใส่สบายที่สุด
ครับ ครับ
น้องๆนี่หมายถึงวัยรุ่นหรือว่าเด็กไปเลยหรือว่ายังไง
อ๋อ ครับ เด็กเอ่อเด็กตั้งแต่ประถมอะครับตอนนี้เนี่ย
เวลาใส่ไปงานใช่ไหม
ใช่ครับอย่างแน่ๆละหนึ่งปีเนี่ยน้องๆจะต้องใส่ไปวันภาษาไทยหนึ่งวัน
อ๋อเหรอมีวันภาษาไทยด้วย
ใช่ครับมีวันภาษาไทยครับต้องชุดไทยแน่นอนแล้วก็
อ่า ครับวันภาษาไทยอ่า
เอ่อลอยกระทง
อ่ะลอยกระทงอันนี้แน่นอนอ่า
ครับ บางโรงเรียนปีใหม่ด้วย
อ๋อวันปีใหม่ไหว้ครูด้วยป่ะไหว้ครูไม่
แล้วก็ ไหว้ครูไม่ครับแล้วก็จะมีงานประจำปีของโรงเรียนเขาอีกซึ่ง
อ่า มันจะมีคนร
ฮะแล้วก็บางทีเขาก็จะเหมือนกับประชาสัมพันธ์กันในโรงเรียนว่าใครมีชุดไทยใส่ชุดไทยมานะ
ำอืม
อะไรอย่างเงี้ยก็นักเรียนจะเยอะ
ครับ
แล้วก็ เอ่อเจ้าภาพที่จะจัดงานแต่งงานเนี่ยตอนนี้ก็มักจะนิยมว่าเป็นธีมชุดไทยเลย
อืม อ๋อเวลาวันมั่นเวลาวันแต่งช่วงเช้า
ใช่ครับ ก็คือเพื่อนเจ้าเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ย
ครับ
นอกจากเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาเลือกแล้วเนี่ยเราก็ต้องจัดชุดให้ทั้งฝ่ายเจ้าสาวจะใส่เซตนี้
เซตหนึ่งอ่า
ฝ่ายเจ้าบ่าวจะใส่เซตนี้
อันนี้มีเช่า
เออจำหน่ายครับ
เอาไปจำหน่ายเลย
ซึ่งราคาอย่างชุดผู้ใหญ่เจ้าบ่าวเอ่อเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยอย่างชุดรอเจ็ดที่เป็นลูกไม้
อืม
แขนกุดกระโปรงสั้นเนี่ยแบบลูกไม้แบบค่อนข้างดูดีหน่อยก็อยู่ชุดประมาณพันสี่
ครับครับ อืม อื
พันห้าซึ่งก็เป็นราคาที่เขาอ่ะเขาซื้อขาดเขาใส่ได้หลายงาน
ม ครับ
ก็โอเคครับ
ที่พาหุรัต ดอท คอม นี่ก็คือ ขายอย่างเดียว
ขายอย่างเดียวครับเพราะว่า
ไม่มีเช่าเลยนะ
ใช่ครับเพราะว่า เกิดจากว่า ผมเองก็เคยเห็นจากร้านร้านที่เช่าคือร้านคุณแม่เองเมื่อก่อนก็เคยมีให้เช่า
ครับ
แต่จากที่ลูกค้าบางท่านที่ต้องการจะซื้อแล้วเขาเกิดความไม่แน่ใจว่าชุดที่เขาได้ไปเนี่ยเคยผ่านการเช่าหรือยังเนี่ย
อ๋อ
ครับคือต้องการสร้างว่าให้ลูกค้ามั่นใจได้แน่นอนว่าร้านเรา
ว่าไม่เคยผ่านการเช่าแน่นอน
ใช่ แล้วด้วยราคามันที่ประหยัดอยู่แล้วอย่างเช่นอย่างที่ผมเรียนว่าชุดผู้ใหญ่เนี่ยเริ่มที่สามร้อยหกสิบบาท
เออ
ถ้าคุณอยากได้ประหยัดเนี่ยมันก็มี
เมื่อกี้เมื่อกี้ที่บอกพันสี่ผมก็ว่ายังสำหรับงานแต่งงานแบบสำหรับเพื่อนเจ้าบ่าวผมก็ก็ไม่แพงนะ
ใช่ครับ ใช่ครับเครื่องราคามันก็ถูกอยู่แล้ว
อืม อืมโอ้เดี๋ยวนี้ราคาชุดไทย คือคือวิวัฒนาการเทคโนโลยีทำให้
ใช่ครับ
หลายๆอย่างนอกจากราคาแบบสวยราคาถูกลงแบบสวยขึ้น
ครับ
โอ้โห งี้อีกหน่อยก็ใส่ชุดไทยกัน ตึมแน่เลย
มันก็เป็น แรงผลักดันอันหนึ่งที่ผมไปเห็นที่ญี่ปุ่น
ครับ
ก็คือว่า เอ่อวัยรุ่นเขา ทุกคนจะต้องมีกิโมโนติดบ้าน
อ๋อใช่ที่ญี่ปุ่นนะฮะ
ใช่ผมผมมองแล้วก็อิจฉาเหมือนกันว่าอ่ะช่วงก่อนที่ผมจะเริ่มเว็บไซต์เนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่า
ครับ
ชุดไทยมันสวยนะ
อืม
แต่ว่าวัยรุ่นน่ะมองว่า น่าอายเวลาใส่เขินเวลาแบบโดนบังคับให้ใส่อะไรเงี้ย
เชยเออ เพราะว่าสมัยก่อนอาจจะถ้ามองกันในแง่ที่ว่าเรื่องดีไซน์ เรื่อง
ด้วยครับ
การหาซื้อราคาต่างๆเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกันนะ
ครับ ฮะ
สำหรับสมัยก่อนนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
พอใส่แล้วก็เอ๊ะจะใส่อันนี้ยังไงอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอีก
ฮะ
อ่าหลายๆอย่างใช่ไหมครับคือเขาไม่รู้ว่าสมมติแหล่งที่แบบมีที่ในราคาที่เหมาะสมอะไรตรงไหนยังไง
อืมครับ ครับ
แต่ณปัจจุบันเนี่ยพอเทคโนโลยีต่างๆอะไรมันมันก้าวมาถึงณจุดนี้แล้วเนี่ยก็สามารถทำให้ชุดไทยเนี่ยใส่สบายขึ้นใช่ไหมอย่างที่คุณนวนบอกใส่สบายราคาก็ย่อมเยาขึ้นแถมดีไซน์ก็
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ